ใส่ช็อกโกแลต 160 กรัม ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่นมนิดหน่อย รอให้ช็อกโกแลตละลายกับนม พอช็อกโกแลตละลายเข้ากันแล้ว ใส่เนย 130 กรัม แล้วก็ คนให้เข้ากัน พอเนยละลาย ใส่ไข่เหลืองลงไปทีละฟอง แยกไข่ขาวออกไว้ต่างหาก ใส่แป้ง
Pépé.
100 กรัม เอาโจก็คนให้แม่ ทูนไปเรื่อยๆ
Bon.
ทูนไปในทางเดียวกัน อุตส่าห์อยากจะทำมีคนมาช่วย หมุนดีๆทำให้มัน ก็จะไม่เป็นไม่อร่อย ดูสมองดูช้าๆช้าๆ ต้องใส่อีก เอาอย่ากลับทางเดียว ครับ
Je mets?
อันนี้ก็คือไข่ขาวที่เราตีแล้ว
Je mets maintenant?
วี
All.
วีตุ๊ดตุ๊ดใส่ไปเลยอ้าวแม่ก็เลยไม่เห็นเดี๋ยวเอา ถ่าย มันคนละทาง บังกันไปทั่ว <laughs> อะไรนี่วุ่นวายจังเลย เอ้า มันจะเป็นเค้กอะไรก็ให้มันเป็นไปเถอะไปวันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้ว แบบหมุนอย่างเงี้ย หมุนไปในทางเดียวกันแบบนี้ เค้กป๊าป๊ามันจะเป็นยังไงเนี่ยมัน
อืม อร่อย อืมมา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 
หยุด <laughs> อย่า
Parce que moi j'ai vu confinement, moi j'ai vu les news, ils ont dit confinement 17h sur les restaurants, bars et tout ça. Mais j'ai pas vu de confinement.
อืม
Allez, je te laisse regarder l'émission
นานแล้วไม่ได้ทำใช่ไหม
tu vas
เค้กช็อกโกแลต โอเคเดี๋ยวเราจะไปอบ
T'as pas besoin de pain, t'as besoin de rien.
20 นาทีโอเคค่ะ โอเค 20 นาทีแล้ว มันก็ จะแตกนิดนึง